หมดยังธนาคารใครยังไม่ถึงบ้านบ้าง
ถึงแล้วพี่
ไม่รู้ชิโร่ลุงสั่ง ไม่รู้
ไม่ตอนเนี้ยกูมองว่าเราเราเราจะทำไงดีวะกับคนที่แม่งแค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงช่วยกูคิดหน่อยดิอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างตอนกูไม่อยู่เนี่ย คนแม่งก็จะไม่อยู่ตามไปบางทีกูก็เหนื่อยเหมือนกันเว้ยมึงมึงเข้าใจปะมีใครเสนอไอเดียวะเหนื่อยเหมือนกันวะหรือว่าเราจะสิ้นสุดแค่นี้ดี
ต้องมีตัวด่าครับ
บางทีกูว่า
ต้องมีแบบ ตัวด่า
บั่นทอนจิตใจตัวเองแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยหรือให้แม่งจบการเดินทางเราตรงนี้ไอ้เหี้ย
เอ่อ ผมไม่รู้วิธีจะแก้ปัญหาครับแต่ยังขอเสนอว่ายังไม่อยากให้สิ้นสุดแค่นี้ครับผมยังคิดว่าเรายังไปต่อได้ครับ
มึงดูเดี๋ยวไอ้เหี้ยไปต่อไงคนแค่นี้ไปต่อไม่ได้เว้ย
ต้องต้องมีคนด่าไหมครับพี่มาติน
อืมเขาน่าจะหาคนนำใช่
มึงดูแก๊งอื่นเดี๋ยวไอ้เหี้ยอย่างไอ้ตอสไม่อยู่เงี้ยไอ้เหี้ยคนมันยังอยู่กันครบอ่ะไอ้สัส
แบบต้องมีคนด่าแบบด่าจี้อ่ะเพราะว่าอินเวด
ใช่ ต้องมีคนนำ
ถ้าผมไม่ผมไม่ผมเท่าคนอื่นเลย
มึงลองกูเดี๋ยวลองกูเดี๋ยวกูไม่อยู่เท่ากับคนเราแม่งไม่มีเว้ย
ไม่มาก็โดนด่า
ใช่มันไม่มีคนนำมันไม่มีคนคอยจี้คอยด่า
ใช่ มันต้องมีคนแบบจี้ด่า
เนี่ยมันจะมีแต่พวกมึงหน้าเดิมๆเนี่ยที่อยู่กันตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วคนอื่นๆมันก็จะหายไป
แต่ไม่พอมันมีคนจี้ด่าแล้วมันไม่ใช่แบบคนมันไม่ได้แบบใส่ใจกับคำพูดขนาดนั้นไง
ใช่แบบ
มันต้องเป็นแบบหัวหัวลุงลุงอะไรเงี้ยลุงเซิร์ก
ต้องให้ลงแต่งตั้งนะผมว่าแบบเลือกมาคนหนึ่งแล้วให้จี้ด่าแบบ
อืม มันยาก
เข้มเลยอ่ะ
ช่วยคิดเดี๋ยวว่าเอาไงอ่ะกูก็หมดหนทางเหมือนกันว่าตอนเนี้ย
ต้องตัดพี่น้องออกไปเลยอ่ะ
อืมหมายหมายถึงว่าเวลาที่ต้องพูดมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ
ใช่ใช่ แบบต้องตัดเลยอ่ะตัดเพื่อนพี่น้องแบบมึงไม่มามึงก็โดนอะไรเงี้ยต้องเข้มเลยอ่ะ
แต่เอาจริงมันมันก็เหมือนกับการออกไปก่อนนะตอนเนี้ยก็เหมือนแค่ออกไปพักอะมีเวลาก็กลับ
คือตอนเนี้ยต้องบอกว่าธนาคารของเราเนี่ยมันเป็นธนาคารที่ลุงสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งหลายๆคนก็จะอยู่ในช่วงอายุการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะไม่ใช่เด็กน้อยๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะมาช้าด้วยนั่นซึ่งที่ผ่านมาเราจะรับฟังเหตุผลเขาว่าเราอ่าวันนั้นทำไมถึงมาช้าวันนี้ทำไมถึงลาวันนี้ทำไมถึงหายอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าหากว่าลุงอยากจะเด็ดขาดจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ก็ผมก็ฟังจากมาดีแล้วก็ชิโรมาเพิ่มเติมว่า ถ้าอยากให้มันเด็ดขาดแบบครบจริงๆเนี่ยถ้าถ้าถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าไม่พร้อมจริงๆหรือแบบเวลาว่างที่แบบไม่ได้ทุ่มหนึ่งจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ต้องไปเลยโดยที่ เหตุผลมันมันจะใช้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่อะไรประมาณนี้ครับ ยกเว้นอะไรที่มันอ่าเข้าใจได้สาหัสจริง ๆ ที่เป็นเหตุผลที่ฟังได้จริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่แบบว่าเลิกงานกลับมาช้า
พี่พอดีเชื่อป่ะว่าผมยังไม่พูดอะไรพี่เป๊ปเขาบอกว่าเป็นเราอะ
หรืออะไรแบบเนี้ยครับ พอดีมึงกระซิบกูแท้ๆมึงไปไหน
ตื่น พูด
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้
ได้พี่
มึงพูดดิมึงมีอะไรมึงก็พูดดิมึงกระซิบทำไมมึงให้คนอื่นพูดทำไมวะ
พูดอะไรแท้ๆเลย พี่พอดี เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย
ประมาณนั้นครับคือถ้าอย่างเหตุผลที่เรารับฟังกันมาหลาย ๆ ครั้งก็จะเป็น
ไอ้เหี้ยกูยังไม่พูดอะไรเลยเขาดึงกูไปทำไมเนี่ย
เลิกงานกลับมาช้า กลับมาทุ่มครึ่ง กลับมาสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากแบบช่วงเวลานั้นที่เราต้องการอ่ะ สมมติว่าตั้งแต่ตอนเนี้ยเราเซตไว้ที่ทุ่มหนึ่งถ้าทุ่มหนึ่งคุณไม่สามารถมาได้จริง ๆ แบบตลอดแบบทุกวันอะไรแบบเนี้ย ก็ก็ต้องพักจริง ๆ
ใช่อาตินบอกยังไงก็ต้องเป็นคนใหม่ต้องหาใหม่
ฮะ ก็
มา
ไม่ก็บอก
คืออะไร
เรื่อย
แล้วว่ามันต้องเป็นเบสวันเว้ย
ถ้าแบบว่าจะต้องให้มันแบบว่าสามสิบห้าตลอดเวลาอะไรมันก็ควรจะเป็น
ๆมันต้องเปลี่ยน
อืม
มันต้องเปลี่ยน
ประมาณนั้น
เราต้องไม่นี่ไหม
สายเลือดใหม่
แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่าคนไม่ค่อย
ฟังนะ สายเลือดใหม่สำคัญ
ชอบเข้ามาอยู่ในเมืองอ่ะ มันไม่มีอะไรให้ทำแต่ผมอันนี้ผมค่อนข้างเห็นต่างนิดนึง
ไม่มาก็เอาออก ไม่มาก็เอาออก ตัดทิ้ง
พี่สมเคยพูดไว้นานแล้วว่า ถ้าคุณไม่เข้ามาอยู่ในเมือง มันก็จะไม่มีอะไรให้คุณทำ
นาน
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าถ้าเซตไปที่ทุ่มหนึ่งจริง ๆอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้พี่สมชายเขาพูด
มันก็ แล้วคนที่เรารับเข้ามาใหม่หรือคัดเข้ามาใหม่มันอยู่ในทุ่มหนึ่งจริงๆเงี้ยมันก็จะน่าจะปรับตรงนี้ได้ครับ
เขาพูดเอาช็อตกันนะ
แต่มันต้องเป็นเรื่องที่
ไอ้เงี้ยเข้ามามันก็ไม่มีอะไรทำ
ลุงต้องตัดสินใจเด็ดขาดจริง ๆว่าว่าจะเอาแบบนั้นไหม
มันถึงเวลาแล้วสินะที่แท็กอินเวดจะขึ้นมาคุมเจ
ซึ่งหลาย ๆคนอาจจะต้องไป ที่หายหน้าหายตาไป
ไม่ไม่ไม่ครับไม่
นั่น
จากเมืองจริง
ไม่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 พี่ไม่ไม่ไม่
ยังไง
มันก็ทำใจยาก
ถึงเวลาที่จะต้องลบแป้ง
ไม่ใช่
ได้ยาก
แล้วเหรอ
ๆใช่ครับ
ไม่
อยู่นะ
ใช่
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
เรื่องนั้นมันทำใจได้ยากครับเพราะว่า
ไอ้ที่ไอ้ยอดโพสต์คืออะไรวะเล่าให้ฟังกันดิ
เราอยู่ด้วยกันมาครับ เราผ่านอะไร
ไอ้นี่มันไปด่าพวกผมในเฟซก่อนพี่พวกผมก็เลยล่ำมันแล้วมันก็ลบโพสต์หนีพวกผม
กันมาหลายอย่างครับหลาย ๆคนในนี้ก็ อยู่มาร่วมหลักปีกว่าครับ
ใช่เหรอเอา
มัน
ใช่ใช่
เราผ่านอะไร
สุดเลยไง
ทำไมไอยอด
ใช่
มา
โพสต์ว่าอะไร
ผม
ช่วงก่อนหน้านี้
มันด่าว่าอะไร
เละเลยอะ
ที่มันเยอะมันก็
มันด่าว่าอะไร
เจออะไรมาหลายอย่างครับ
มันโพสต์ด่าในเฟซแบบแก๊งแตกแล้วก็แบบสูตร
ขอค้านครับพี่เป๊ป
ยังไง
สีน้ำเงินสีจักรพรรดิอะไรพวกเนี้ยพี่แบบ
ที่พี่บอกว่าพี่สมบอกว่าถ้าไม่เข้ามาไม่มีอะไรทำผมเข้ามาผมยังไม่มีอะไรทำเลย
ใบ้อะแต่ตามจริงมันพูดถึงพวกผมไง
อ่า
มันก็ในตอนนั้นพี่
แบบเรื่องสนง
มันก็ด่า
สมก็
แต่มึงก็ยัง
พวก
สไน
พูดอยู่
อยู่ไง
ป์เรื่องหลักฐานอะไรเงี้ยผมรอมาสอง
ใช่แต่ก็ยังอยู่
ถ้ามึงมึงก็ยังอยู่อ่ะมึงไม่มีเหี้ยอะไรทำแล้วมึงอยู่ได้
ปีแล้วผมยังไม่เห็นเลย
อ๋อ
ไงอ่ะ
ทุกวันนี้ผมเสียค่าข้าวค่ารี
หลักฐานมันเหรอ
อะไรนะพี่
โหลดโคตรเยอะเลยเนี่ย
หลักฐานที่มันชะต้องเอามาแก้เหรอ
อืมแต่มึงก็ยังอยู่ไง
ที่มันบอกว่าผมสไนป์นู่นนี่นั่นไงครับแบบไล่เคส
หรืออะไร อ๋อแบบ
ก็
เก่งแบบ
ว่า
ประมาณนั้นแหละ
ช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย
หลักฐาน
ที่พูดไปคือ
ใช่ใช่
มันมีหลัก
ไม่มัน
ถ้าจะให้เป็นแบบนั้น
ฐาน
มันชม
มันต้องตัดสินใจเด็ดขาด
มัน
ไอ้แท็ก
จริง ๆ
ใช่เหรอพี่
แต่ผมขอค้านหนึ่งเรื่องจริง
มันชม
ๆครับ
กูก็โดนไอ้
เฮ้ยหนึ่ง
ถ้าเป็นช่วง story อ่ะ
ซื้อก็โดน
ฟังก่อนดีเอ้ย
ถ้าไม่ใช่เรื่องหัวเด็ดตีนขาดอ่ะเราค่อนข้างครบครับ
นี่อ่ะอันนี้ฟังนี้ก่อน
อืม
ฟังลุงแม็กก่อน
นี่ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าผมเป็นคนเช็คตลอดเราค่อนข้างครบในช่วงเวลา story ยกเว้นบางคนที่แบบหัวเด็ดตีนขาดจริงๆแบบไม่ได้สามารถเปิดคอมได้อะไรเงี้ย ถ้ามันเปิดคอมได้มันเข้ามาแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นช่วงวันเวลาปกติอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าบางคนก็แบบว่าอ่ะช้าหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ช้าหน่อยแต่มันไม่มีของเลยนะแม่มึงดูเดี๋ยวตอนเวลาเล่น story จริงๆของหมดนะเว้ยมึงอย่าลืมนะเว้ย
อืม
กงเกาะไอ้เหี้ยอะไรมันก็ไม่ฟาร์มกันเลยนะเว้ยมึงลองสังเกตดีๆดิ มันไม่เข้ามาฟาร์มไม่เข้ามาทำเหี้ยอะไรเลยนะเว้ย มึงเห็นมึงลองมึงลองมองหลายๆคนดูดิไอ้เหี้ยเกาะก็ยังไม่มีเลยแม่งขออย่างเดียวเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่มี
แล้วมันบอกไม่มีเหี้ยอะไรทำได้ไงไอ้เหี้ยเกาะตัวเองไม่มีเลยควยไม่มีอะไรทำ
ว่าถ้าแป๊บไม่พูดไม่น่ามีใครกล้าพูดอ่ะ กูบอกเลย
dead air ใช้คำว่า dead air กันเลยดีกว่า
อาวุธเท่าเดิม ทุกอย่างเท่าเดิม แต่บอกไม่มีอะไรทำมันก็แปลกๆอยู่ปะ
เฮ้ยวันมึงดิมึงเดินออกไปผมขอคนหาสายเลือดใหม่ไฟแรงเข้ามาเองครับ
แอบแปลกอยู่นะ
มาไม่พูดเลย
มันเป็นถึงเวลาของผมแล้วสินะครับลุงเบนวันพูดไป ผมจะหาตัวฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงในเมืองไม่ทำงาน
<laughs> ผมจะหาคนที่เหมือนผมมึงพูดงี้
ไม่ทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น
งานไม่เอา เรียนไม่เล่น เน้นเล่นเกมไปวัน
พวกสวัสดิตายไม่ทำเหี้ยอะไรโอซีนะ
ต้องหาเด็กไร้อนาคตเข้าแก๊งครับ
ๆเฮ้ยมึงลองเสนออันนี้ก็ได้นะ
แล้วหาเด็กไหนอะ
ลุงลองเปลี่ยนไหมครับว่าให้แก๊งเรามีเมียได้แก๊งเราอาจจะกลับมารัน
โอ้โห กูน่าจะอยู่ที่มึงพี่อะเนี่ย
มึงไปเสนอดิ
น่าจะไปแล้วไปรับเลยเปล่าอันนี้
เฮ้ยเหี้ย
กูน่าตายกันหมดอะตรงนั้น
เช็ควงก่อนนะเผื่อไปตะกอน มึงเสนอดีเบส เขาจะได้ฆ่ามึงอ่ะทิ้งอ่ะ
ผมว่าพี่ปื๊ดอะ ปื๊ดแบบเฟี้ยวสุดละ
ใครมีไอเดียอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมช่วยกันพูดได้ในมุมของตัวเองอ่ะอันนี้ผมพูดในมุมของผมออกไปแล้วอะ
พี่ปื๊ดเนี่ยเฟี้ยวสุดเลย
อ่าเบสวันถึงเวลาของมึงละโคตร ถ้ามึงไม่พูดเขาจะคิดว่ามึงไร้สมอง
ใช่พี่ปื๊ดแบบ
เอา
ผม
เลย
ดีมาดีพูดดี
ที่อยู่ ผมที่อยู่มา
พูดไรแป๊บพูดไปหมดแล้ว
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่เป่าหูไอ้แป๊บไม่พูดไปหมดแล้ว
ถึงเวลาแล้วสินะ
ลุงบอกว่าเข้ามาไม่ดันอาวุธมันจะทันยังไงมันไม่มีงานให้ทำอ่ะ คนมันเคยทำแต่คนมันเคยทำแต่งานดำอ่ะแล้วดูละงานดำเหลือสี่ล้าน
ก็ไม่ฟาร์มอ่ะ
ดันแล้วดันแล้วดัน
เนี่ย
นี่ไม่ฟาร์มอ่ะพี่ปื๊ด
แล้วนี่ ดูอาวุธดีอย่างฟูกูมี
เฮ้ย
สวัสดีครับ
งานวนงานวนก็
กูมาเช
สวัสดีครับ
มี
ห้ากูมาไอ้กูดับห้าแล้ว
สวัสดีครับ
ไอ้กูอะไร
งาน
มันตันแล
อีก
วงงานวน้ก็มี
ว แม่งกูมีทุกอาวุธ
กูดันหน้าสามห้าแล้วจะเอาอะไรอีก
กูมีทุกอาวุธขนาดกูมีมาเชห้ากูยังแทบไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวมีปืนก็ดันปืนบวกหกเนี่ยไม้บวกหกแดกเกอร์เนี่ย
แค่มีดกับไม้ก็พอแล้ว
ของเล่นเนี่ยมีเต็มที่แหละ
เนี่ยแม่งไม่มีใครกล้าพูดมีแต่พวกลับหลังเนี่ยชอบกระซิบลับหลังกัน
เอาดีพูดดี
ผมว่าพี่ปื๊ดต้องนำครับพี่ชิโร่
รับหลังตัว
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยอ่ะ
ได้นะใช่
พี่ปื๊ดผมว่าแกงัดร้านเก่งด้วยครับแกมาตลอดด้วย
ลุงครับพี่ปื๊ดนี่แหละตัว
ไม่
ที่อยู่ยี่สิบสี่ไม่ทำงาน
ไม่ กูกดออกกูกด คิว
ทำงานครับแต่
<laughs>
กูคิว
ก็เล่นด้วย
ยู ไอที กู คิว ยู ไอ ที อะดิ
มันถึงเวลาที่ปื๊ดสติลต้องขึ้นมานำแล้วครับลุง
งั้นก็ออกแก๊งเกือบครึ่งแก๊งอ่ะ
ดีกรีแชมป์มหาลัยที่เกาหลี
ไว้ก่อน ไว้ก่อน เบียวเบียวอะไรคุยอะไรเฮ้ย
ออยมะนาวชื่อนี้ไม่ได้มาเล่น
เบียวคุยอะไรบอกมาดิเบียวคุยอะไร
แต่วันพรุ่งนี้คนน่าจะมาเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เนี่ยวันเนี้ยมึงกลับไปนอนคิดดูดิทุกคนเลยว่าจะเอายังไงดีอย่างนี้มันมันมันแย่เว้ยถ้าไม่ไหวเราก็ต้องจบเส้นทาง
โอ้โห
มันกูมองว่าเราก็มาไกลแล้วอะเรากลับไปนอนคิดดูดิว่าเราจะเอาไงดี
คอหัวเลยครับปืนนำทัพพี่ปื้นเขาไม่ไหวครับแกไม่อยากเป็น
มีออนสี่สิบไม่มีขาด
เป็นความเงียบที่ดังมาก
จบแล้วมั้งเหรอพี่คู่นี้เนี่ย
แต่วันนี้ขาดเยอะจริง ใช่ครับ มียี่สิบเอ็ดขาดสิบ
แต่ผม
ไอชิ
เก้า
ว่าส่วนหนึ่งมันก็อยู่
โร่พรุ่งนี้แอดปาร์ตแข่งแล้วปะ
อยู่กิจกรรมด้วยเปล่า
ใช่พี่มาดี
พรุ่งนี้สายแอดปาร์ตใช่ปะ
พี่มาเด
อะไรนะพี่มาดี
พรุ่งนี้สายของแอดปาร์ตใช่ไหม
ใช่ตอนบ่ายสามเริ่มผมจะนั่งเชียร์น้องชายรักของผม
มันยัง stream อยู่เลยนี่กิมไปเล่นน้องจริงมาฮะ
วอร์มไงพี่ที่นู่นเท่าไหร่วะที่นู่นตีหนึ่งละมันยังเล่นอยู่เลยตีหนึ่ง
ตอนนี้ ดี อาร์ เอ็กซ์ ตบอันนี้ไปละ เค อาร์ ยู แต่คู่สองโคตรต่างอ่ะไอ้เหี้ยโคตรห่างกันโคตรห่างชั้นอ่ะเฟเนติกอ่ะกับทีมอะไรวะทีมจีนอ่ะไอ้เหี้ยคนละโลกเลยอ่ะ ไอ้แท็กมึงเสนอดิว่าตอนมึงอยู่อินเวดอ่ะมึงทำไงกับพวกที่ไม่มา
ด่าพี่
มึงทำยังไงให้คน on ตลอด
ผมด่า
มันต้องมีคนด่ามันต้องมีคนนำพี่
ใช่ ผมมีคนจี้ครับ
ด่าแล้วทำไงต่อมันก็มา
ด่าแล้วก็ปรับใช่ครับ
ถ้าไม่ปรับก็เด้ง
ก็เสนอดิบอกดิ
ใช่ถ้าไม่ปรับก็เอาออกครับพวกผมคัดออก
ไอ้แท็กโคตร ผม
ผมยอมคนน้อยครับผมมีคติกันคือแบบยอมคนน้อยดีกว่ามีเยอะแล้วไม่มาแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจกับคนที่อยู่ผมก็เลยเอาเอาออกกัน
ใช่ไหมยอมให้สล็อตว่างใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
ดีกว่าสล็อตเต็มประมาณยี่สิบห้า
ไปแยกย้ายก่อนค่อยคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้
ต้องแหกโอ้ไม่ใช่ครับ
เอาไว้คิดกันมาดีว่าเอาไงดีไป
แลกเงินครับแลกเงิน แลกเงินก่อนก่อนแยกย้ายได้ไหม
ไปแลกเงินกันก่อนไปแลกเงินกันก่อน
พี่เก่งถือเงินด้วยพี่ พี่เก่งถือเงินด้วย
Let's go let's go ไปด้วยไปด้วย
เติมน้ำมันก่อนปกติ
ใช่ครับ
มันจะหมดหรือเปล่า
ใช่ครับน้ำมันจะหมดแล้วครับ
บอลแท็กจะลงสักโห ไม่เอาแล้วครับ
พี่มาดี
นั่นแหละหลักๆตอนที่อยู่อินเวดผมก็มีคนด่าไงครับ
อยู่ข้างล่าง
มีคนด่าให้แต่ไม่ใช่ไม่ฟังเหตุผลนะเราก็ฟังเราก็จะแบบให้โอกาสอะไรเงี้ย
เฮ้ยถึงใกล้บ้านเราเลยพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง
ใกล้แล้วจ้า
แต่ถ้าเยอะเกินเราก็เอาออกสับเอาง่ายแค่เอา
ไกลจัดไกลจัด
ไออะไร
ไปพัก
เขาจะตู้เขาจะตู้เขาจะตู้ไปเร็วไปเร็ว
พี่อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็หาคนใหม่อะไรเงี้ย
ตรงค่ายทหาร
อ่ะแล้วพี่ไปทำตรงนั้นนะ
เอ้าไม่ถูกเหรอ
ไม่อยู่ใกล้เท่าไหร่
ผมเปลี่ยนคนมาเยอะนะเว้ยอินเวดอะเปลี่ยนเยอะมากแบบ
นึกว่าอยู่เมืองเองเลย
เปลี่ยนบ่อยด้วย
แบบพุ่งตรง แต่มันจะมีคนดักอยู่นะพี่กำลังไปให้เร็วที่สุด
ยังอื่นนะพี่
เอออะไรพี่เพื่อนตามมาขึ้น
ก็เริ่มเริ่มอ่ะ
มันอยู่บนเขาใช่ป่าวะเตะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่เคยไปแลกอ่ะตรงเนี้ย
อยู่
ถ้าถ้าถ้ามีคนพี่กินยากันลงไปบวชก่อนได้นะ
เขาเออเขาจัดตู้อะ
โอเค
แต่อย่าตายเร็วแล้วกันเดี๋ยวมันจบงาน ตอนนี้เพื่อนกำลังไปอยู่
บอสแท็กสังกัดโอ้ไม่เอา ถ้าถามผมต้องให้ลุงอะแต่งตั้งคนหนึ่งเลยเพราะว่า
อยู่ตรงโพไม้
แกเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ไม้
คนเป็นหัวหน้ามันก็ต้องพักมีพักผ่อนน่ะ
เอามั่วนี่หว่า
ต้องให้คนคนหนึ่งแบบนำเลยอะ แบบให้ลุงแต่งตั้งคนนี้อะไรเนี่ยแบบฟังคนนี้นะ
เห็นรถ มีมีรถคันนึงชิบหาย
ผมถึงแล้ว
แบบมึงห้ามเถียงอะ
พี่พี่เข้าไปพี่เข้าไป
เออเราไปเยอะพี่
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเดี๋ยวให้คนนี้จัดการอะไรเงี้ย
กันไปเลยยิงกันเข้าไปเลยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วอยากเข้าไปเลย
ทั้งด่าทั้งปรับแบบคิดมาเลยอะ
ขี่รถเข้าไปในวงได้ใช่ไหมอยู่เนี่ย
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน น่าจะได้มั้งพี่ไม่แน่ใจ
แล้วเสร็จแล้ว
เชี่ย เลยนี่หว่า
โอ้ยอย่างเร็วอ่ะ
อยู่เมืองบน
อยู่บนเขาอยู่เลยพี่
แม่งแรกไปละโคตรไวอะ
เฮียอย่างเร็ว
แม่งเป็นไอ้นี่โจรป่าหรือเปล่าวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันวันอยู่ในป่าไอ้ซ่า
อินเบลเอ่อมันดัก
เออ
อุโมงค์เอแซกับไอเนี่ยไอลงเชือด
แต่ง่ายๆคือต้องให้ลุงแบบเลือกมาหนึ่งคน
อ้าวทำอะไรดีทีนี้ไม่มีอะไรทำ
เอามาเร็วสุดแล้วไอ้เหี้ย
ในระหว่างที่ลุงไม่ว่างไม่อยู่อะไรเงี้ย ใช่ต้องมีคนทำหน้าที่แทนลุงไม่อยู่อะแบบ คนเดียวเลยเด็ดๆแบบกล้าด่า ไม่สนเพื่อนพี่น้องอ่ะคือด่าหมดอ่ะ จริงนะ ทำหน้าที่ตอนนั้นใครก็ได้นะผมว่าใครก็ได้ที่แก้แบบ กล้าพูดกล้าตามอะไรเงี้ย ต้องไม่ติดเกรงใจอ่ะ ก็จะ
พี่แรกถามแชทได้หน่อยระหว่างวาโลกับเกมผี
หืม เขาบอก
เลือกอะไรเอาอะไรดีครับ
แล้วแต่ แล้วแต่ครับ
ว่ามาเลยครับแชท
ไม่
แฟงในเวลาเมา
มันมันไม่ใช้อุปกรณ์ด้วยนะไอ้ห่าน
วาผีเขาบอกวาผีอะเนาะ
ไอ้เหี้ยของจริงจัด
โอ
วาผี
้ โอ้โห เอาจัดเลยดีกว่า ตอนไหนตอนนี้หรือว่าหลังไอเนี้ย
ไม่รู้เขามีอะไรทำอีกเปล่า
งานร้าน งานร้านไงรูปสุดท้ายละ
เออโอ้ยรูปสุดท้ายแล้วมันงัดไปแล้ว
เอาเหรอเพิ่งงานไปเหรอ
เอองัดตอนยี่สิบสามอ่ะ
เวท
อยู่ไหนพี่
เฮ้ยขอบคุณเลนนะครับลีโอเนลเมสซี่
เอายังเวท
ขอบคุณเลนนะจ๊ะ
มันมันมันคือทีมทีมชาติอะไรนะไอ้หาน
น้องเลิฟ
ที่สองเหรียญเงินอ่ะ
พี่ปื๊ดพี่งัดร้านอีก